지금.
ตอนนี้
아까.
เมื่อกี้
방금.
เพิ่ง
금방.
เดี๋ยว
이따가.
อีกสักครู่
잠깐.
แป๊บหนึ่ง
잠시.
สักครู่
다음에.
คราวหน้า
나중에.
ภายหลัง
앞으로.
ภายภาคหน้า